สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้จะมาอัปเดตนะครับ patch ของวันที่สามสิบเดือนหกนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับนะวันนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันนะฮะ ไปเราไปดูกันเลยนะครับอืมก็แบบมีเปลี่ยนหน้าจอนี้นะครับไอ้น้องบาโกนี้กลับมานะฮะ อ่า นะครับ รอสักครู่นะฮะ โอเคมานะครับก็อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่กิจกรรมก่อนแล้วกัน นะฮะดูที่กิจกรรมนะครับก็เอ่อจริงๆมีกิจกรรมที่ เอ่อชัดๆเลยก็คือตัว Pandora นะครับแต่ว่ามันจะมีการเก็บสะสมนะครับเอ่อเหมือนการใช้ Illusion Hall อ่า Illusion Key นะครับเวลาเหมือนเข้าไปตีสหายอะนะ นะครับมันจะมี Illusion Hall อะไรเงี้ยเข้าไปตี
저에게
ก็จะมีการสะสมแล้วก็ได้ของรางวัลด้วยนะครับนะไปดู Pandora ก่อนแล้วกัน ของ Pandora นะครับนะก็จะเป็น Hot Time นะครับ
내 공부하면
โอกาสเพิ่ม
일단
นะฮะในการได้ไอตัวเซตไฟนะครับก็มีทั้งดาบไฟจุติโล่เจนนะครับแหวนนะครับแหวนเจนนะแล้วก็เป็นเซตไฟทั้งหลายเนี่ยอ่าเซตไฟทั้งหลายเนี่ยนะครับมากขึ้นนะเวลาจะ complete หมายถึงว่า อ่าปกติเราจะแบบเร่งให้มันเร็วใช่ไหมก็ใช้แค่ห้าเห็นไหมปกติมันใช้เยอะกว่านี้ นะครับ อ่าลดเหลือเจ็ดสิบลดเหลือแบบแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะมันน่าจะปกติจะใช้ประมาณสัก ยี่สิบอะไรประมาณนี้นะสี่สิบสองวินะ ไอ้สี่สิบสองนาทีอาจจะใช้ประมาณยี่สิบอะไรประมาณนี้ครับยี่สิบเพชรนะครับก็ทำให้เรานั่นเร็วขึ้นนะครับ นะก็เหมือนเดิมกับเดือนที่แล้วนะครับก็คือ
너무 자주 오는 거 아니야?
นะครับถ้าเราทำสำเร็จนะครับอ่าจนได้ แปดหมื่น เนี่ยนะครับคุณก็จะได้ เอ่อ เลือกเบดบัตตาร์ดก็ได้ก็คือดาบไฟเจนหรือว่าโลเจนหรือว่ามิสติกเบนนะครับนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถ้าถึง แปดหมื่น นะครับแต่ว่าระหว่างนั้นก็จะได้ครับแร่แล้วก็ไอ้กล่องนี้นะครับไอ้กล่องนี้มันก็ดีนะมันก็จะได้ศิลาคมหายากหรือไม่ก็ตำนานนะครับเนาะถ้าคนดวงดีก็ได้แต่ผมไม่ได้ <laughs> วันนี้ได้แต่ศิลาหายากบัดซบมากนะ อ่าของผมเนี่ยนะครับถึง สี่หมื่น แล้วทุกคนจะตกใจว่าทำไมมันถึง สี่หมื่น เร็วนะครับเนาะก็ว่าคือผมมาดองมาแล้วนะครับก็คือก่อนก่อนจะแบบเปิดกิจกรรมเนี่ยผมมีแร่เกือบเต็มนะครับก็คือเก้า เก้า เก้าพัน กว่าเกือบทั้งหมดเลยทั้งทั้งสามอันนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีทุกเดือนหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมมาเดากับเพื่อนๆในกิลด์นี่แหละเพราะว่ามันมีอะไรฮะ เราต้องดูนะครับไอ้เกมนี้จริงๆแล้วว่ามันชอบบอกใบ้แล้วนะ เราแค่ไม่ค่อยรู้ว่ามันบอกใบ้เลยเรานะครับเนี่ยมันมีไอ้แลกเปลี่ยนแบบนี้ซึ่งแลกเปลี่ยนแบบนี้มาเนี่ยมันไม่ได้มาบ่อยๆนะครับซึ่งเราดูจำนวนวันมันนะดูนะ มันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันอังคารแล้วมันลากประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกวัน ซึ่งปกติ Pandora เนี่ยจะมี ห้า วัน กิจกรรม Pandora จะมี ห้า วัน ซึ่งมันลากคุมประมาณนี้พอดี นะครับ ซึ่งมันผมว่ามันใกล้เคียงกันคิดว่าใช่ ก็เลยคิดว่าจะต้องดองนะครับ ก็เลยดองไว้นะครับ มันก็เลยจะถึง แปดหมื่น เร็วหน่อยนะครับวันก็คือเอาจริงผมเริ่มมาผมก็มี สามหมื่น แล้วว่าวันเดียวอะนะครับ แล้วผมก็ไปซื้อแพ็กเกจ หนึ่งพันหกร้อย ก็คิดว่ายังไงก็ถึง แปด แปดหมื่น ได้ไม่ยากนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเลือกเป็นดาบเจนนั่นแหละ นะครับ ถ้าใครจะทำให้ถึงแบบ แปดหมื่น ก็ผมแนะนำให้เลือกดาบเจนนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะ craft ได้แล้วแต่ว่า ไม่ได้ง่าย ต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆกว่าจะ craft แล้วแบบเต็ม เอ็น หก หรือ เอ็น ห้า หรือแบบนี้นะครับ นะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เนาะซึ่งกิจกรรมนี้ก็คืออันนี้นับจำนวนแร่ใช่ไหมก็สูงสุดก็ แปดหมื่น นะครับ ก่อนเนี่ยก่อนหน้านี้ก็หนึ่งหมื่นก็จะได้กล่องพวกนี้นะ ก็ดีครับ ไปทำซะ นะครับ แต่ว่ามีแบบนับจำนวนครั้งด้วยนะครับ ทุกคนมันแจกมันแจกศิลาลงอาคมติดติดกันเลยนะเนี่ย เพราะกิจกรรมก่อนหน้านี้มันก็มันก็แจกนะครับ ดีนะครับ ดีเลยนะ เกมนี้มันแจกเยอะถ้าเราไม่ทำสเปซสปาเนี่ย อย่างเงี้ยไอไอเหรียญทองเนี่ย ถ้าคุณเล่นทุก week อะแล้วมันได้เต็มอะ ก็ได้ไปแล้วเนี่ยหนึ่งอัน แล้วอันนี้ก็เลือกอาวุธได้นะครับอืมใครชอบสกายก็เปิดได้ ใครชอบอะไรก็เปิดไปอะแต่ผมเปิดแล้วผมไปแลกเป็นเป็นเศษอันนี้มานั่นแหละ เพราะว่าสกายผมเต็มแล้วส่วนอื่นผมก็ไม่ได้จะทำเพิ่มแล้วนะครับ ก็ปล่อยมันไปอย่างนี้แหละ ทำไม่ทันไปทำพวกประดับสร้อยกับอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับงั้นตรงนี้จริงๆแบบเดือนนี้กับเดือนที่แล้วมันแจกเศษเจนเยอะมากนะครับ ถ้าใครทำดีๆอ่ะ ใครไปโฟกัสตัวของอาวุธดีๆอ่ะน่าจะโหดเลยนะนะครับนะงั้นการ craft นะครับก็นะมีถึงวันมีห้าวันอ่ะวันนี้วันแรกอ่ะหนึ่งก็พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะก็จบวันอาทิตย์นั่นเองนะครับเนาะงั้นอนาคตถ้าสมมติว่าเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยลองดูแล้วกันว่า ว่าตอนปลายเดือนนะมันมีอกมีแววจะมาไหมแล้วถ้าไม่รีบจะ craft อะไรก็ดองแร่ไปเลยครับเนาะมันจะได้แบบพวกเนี้ยจะได้แบบว่า จะได้เอ่อพิชิตตัวของแบบ ไอตัวของจำนวนแร่มันง่ายๆนะครับเนาะซึ่งแบบ จำนวน craft ก็ได้เยอะอยู่นะทำเล่นไปอันนี้ได้อีกสองได้ตัวสหายสี่สิบโอ้ยคุ้มจะตายร้อยหนึ่งเลยวะ ถึงแหละทำได้อยู่เลยห้าวันนะพอถึงอยู่แหละร้อยหนึ่งแต่แม่งอาจจะขาดขาดแก่นแท้นิดนึงขาดไอ้ตัวเนี้ย
어서 와.
อันนี้ลดด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อไปซื้อที่อื่นดีกว่า
여 기가 내 멋대 로 운영 하는 멋진
ไปซื้อในกิลไปซื้อในแบบร้านกิลก็ได้นะครับหรือแบบไปตี ไปตีร้านลับก็น่าจะได้อยู่นะครับแต่มันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มา ร้านลับก็มีนะครับร้านลับก็มีนี่ขายนะครับลองดูแล้วกันแต่ผมไม่ไม่ค่อยขายแล้วนะไม่ค่อยขายแล้ว เพราะว่าใส่เต็มตลอดอย่าใส่จุกจิกจุกจิกอะใส่เต็มไปเลยผมใส่สองร้อยหกสิบตอนนี้ผมเต็มสองร้อยหกสิบก็ใส่ตลอดแต่ถามว่านี้ได้ของดีๆไหมผมบอกเลยไม่ ได้จากอันหนึ่งได้จากเจนอันหนึ่งกับได้กอดเดย์นะครับเฮี้ยมากจริงผมผมอะผมไม่ค่อยมีดวงตอนแบบกิจกรรมนะผมจะชอบมีดวงตอนแบบก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้บางทีก็กดติดสามวงพร้อมกันอะไรเงี้ยกดติดเจนสามวงพร้อมกันแต่ว่าเวลากิจกรรมประมาณนี้แหละก็ไม่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นกิจกรรมอัพของแรไปแล้วกันเพราะว่าของแรผมก็จะใช้หลายวงกันนะ ต่อไปนะครับกิจกรรมอีกอันหนึ่งก็คือใช้ Illusion Hall Illusion Key Hall นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ใช้อันนี้นะฮะ ก็แจกดี อืม จริงๆเกมนี้มันแจกดีนะครับ ถ้าเราดวงดีแล้วก็ไม่ซีซัวนะครับ เราโขดอยู่นะ อันไหนวะ อันนี้มั้ง อ๋อ นะครับ ก็จะเป็นพวกโนวาเมเทโอ ตัวสหาย แล้วก็ตราไว้อัพขั้นนะครับ ตัวสหายเนี่ย ดูดิห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบห้าแล้วเนี่ย สี่ห้าแล้วเนี่ย สี่ห้า เยอะอยู่ครับ ก็ไปเปิดตรงนี้นะ นะครับ ก็ไปเปิดตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีตั๋วมันก็จะใช้สองร้อยใช่ป่ะ ก็เยอะอะ สี่สิบห้าคูณสองพัน สองร้อยก็คูณไปอะ <laughs> ก็ ก็เยอะอะ มันแบบ แบบโหดอะ เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ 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 กดหนึ่งตั๋วมันจะได้มาห้าอย่างนะครับ แต่ว่าของ ของเจนออกยากมาก ยากสุดๆนะครับ ไม่ค่อยได้หรอก ยากมาก จริงส่วนใหญ่ก็จะได้แบบเศษสหายบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เนาะ นี่ก็คือกิจกรรมสองนะครับ แล้วกิจกรรมอ่ะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมไอ้พวกเหรียญอะไรก็ไป ก็ไปทำให้มันครบนะครับ ไอ้กิจกรรมเหรียญ เหรียญแดง เหรียญทองแดง เหรียญทองอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็เรียกแลกให้ครบแล้วกัน ผมแลกครบไม่รู้จะครบยังไงละนะ ที่เหลือก็เป็นอัปเดตนะครับ อัปเดต มีอัปเดตอยู่ประมาณสี่อย่างนะครับ อัปเดตอย่างแรกก่อนแล้วกันสหายนะครับ เลเวน เลเวน นะครับ สหายเลือดนะฮะ เข้ามาเดี๋ยวผมปั่นจนครบแบบ skill ท้ายเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ ก็ถามว่าต่างไงกับโลวินนะครับ หนึ่ง อีนี่แม่งแบบมันเป็นสายเลือดที่แท้ true อะเพราะ skill มันเลือดหมดเลยเห็นไหมครับ แม่งติดเลือด เลือดยับอะทำให้ทำให้เกิด bleeding อะครับ คือถ้ามันขึ้นแบบนี้ขึ้นดวงเลือดอย่างเงี้ยแปลว่า skill มันทำให้ติด bleeding มากขึ้น แล้วก็เวลามันตีปกติ เหมือนคุณใช้สกายหรือใช้ใช้เคียวเลยไอ้ใช้ไม่ใช่เคียวจักรเลยวะ ก็คือปกติโลวินเวลายิงปกติมันไม่ติดเลือด มันต้อง skill อย่างเดียวใช่ไหม skill หนึ่งใช่ไหมกับถ้ามีคัตเตอร์มันนะ แต่อีลาเวนเนี่ยเวลาตีปกติของมันอ่ะมันจะติดเลือด ซึ่งมันก็จะดีต่อโหมดปกติเวลาโหมดเราไปตีมอนพิชิตชัย อะไรแบบนี้ที่ที่เอ่อสหายเราออกมาตลอดเงี้ยครับ หรือว่า Companion War อะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น Guild War เนี่ยมันจะไม่ค่อยมันก็จะก็จะไม่มีผลตรงนี้เพราะว่ามันไม่ได้ออกมาตีบ่อยๆถูกไหมมันออกมาใช้ skill นะครับ แต่ว่า skill อื่นๆน่ะก็จะเป็น skill แบบสายแบบสายเลือดอะเยอะแล้วก็มีบายอันหนึ่งมีมีแบบจับอะครับ ซึ่งตอนนี้สหายที่มี skill จับมีแค่ แค่ตัวลาเวนตัวนี้กับไอมีเทโอล่านะครับ ก็แปลว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรกัน <laughs> ไม่มีอะไรกัน ถ้าติดเลือดอะมันก็จะไปไปจับนะครับพอจับเสร็จปุ๊บมันจะ combo กับตัวนี้แน่นอน ถ้าจับสำเร็จนะครับ ถ้าจับสำเร็จบางทีมันไม่สำเร็จ มอนบางตัวมันชอบดิ้น ถ้าดิ้นหมายถึงว่ามันมันหลบนะ มันไม่ใช่ดิ้นแบบดิ้นเด็กๆอย่างนี้นะนะครับ มันก็ถ้าจับมันก็จะ combo กับ skill ท้าย ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันแบบ มันจะแรงไหมเพราะมันบอก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ damage กายภาพเว้ย แต่ผมว่ามันอารมณ์อารมณ์ debuff มากกว่านะครับ อันนี้มันสาย debuff นะครับ เห็นไหม มีลดเกราะได้ด้วยนะครับ ลดสูงสุด สองร้อยสิบเก้า หน่วย มันจะเป็นแบบเหมือนปล่อยมังกรดำฮีเอ นะครับเนาะบางคนน่าจะเห็นบ้างแล้วล่ะนะก็นั่นแหละแล้วก็ skill พวกนี้ก็จะเป็น skill วงกว้างนะครับมันจะแบบ มันจะคนละแบบกับโรวินเนี่ยแต่ว่าบอกเลยว่า เอ่อตัวของ จะทำให้ติดเลือดง่ายขึ้นนะครับจะทำให้ติดเลือดง่ายขึ้นแล้วกันเพราะว่า skill มันเลือดหมดเลยอ่ะมันเลือด <laughs> ทำให้ bleed หมดเลยนะครับประมาณนั้นนะฮะแล้วก็นะครับ นำมาซึ่งพอเวลาสหายใหม่มานะครับก็จะนำมาซึ่งไอ้นี่ เอ้ยระยะไกลเนี่ย โบนัสสหายนะครับ สายเลือดจะโหดขึ้นเยอะเพราะความแม่นยำเลือดบวกอีกสองถ้าเราเก็บนะผมเก็บเต็มเลยนะเก้าร้อยยี่สิบ ความแม่นยำเลือดบวกสองพลังชีวิตบวกสิบสองเปอร์เซ็นต์อัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ boost damage เลือดสี่สิบเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์ช่วยตาสี่ตัวเนี่ยถ้าใครมีครบนะมีเจเทอร่าเจมีเทโอแล้วก็มีแบบว่า มีลูซินด้าแล้วก็เลยเวนครบนะครับ boost damage เลือดออกอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมบอกผมว่า ผมว่าอาวุธสายเลือดอะแม่งจะโหดขึ้นเรื่อยๆโหดอีกเยอะเลยนะครับยิ่งใครมีจักรหกสกายล้าหกเนี่ยผมว่าแม่งโหดสัตว์แต่เขาเขาเป็นที่มาถึงแม่งต้องมีอีเข็มขัด Mystic Bane นี่แหละลด damage เลือดออกเห็นปะถ้าอัพเต็มนะลด สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ damage critical ด้วยก็ลองดูกันถ้าใครมีอาจจะลองทำตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็ช่วยได้แล้วก็ผมแม่งอยากได้หนอนตัวนี้เลย ไหนวะ ขาดไปตัวหนึ่งยังไม่ได้ อีหนอนตัวอีหนอนตัวตัวกลาง ไม่ใช่ตัวท้ายลด damage เลือดออก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดหนอนอีกตัวหนึ่ง อืมอยากได้เลยนะประมาณนะครับแล้วก็ Event Battle นะครับก็จะมีมาให้ตีนะครับ ถ้าใครจะโฟกัสจะตัวนี้จริงตีผมตีครบห้านะครับแต่ว่า อีเจคาเรนเนี่ยผมคงไม่อะไรกับมันอ่ะผมก็คงไม่อะไรกับมันแล้วล่ะ อัพไม่ไหวนะครับจริงๆมันใช้กับดาบไฟอ่ะติดไฟง่ายมากนะครับมันเพราะว่า skill ไฟมันเยอะ แต่ว่าถ้าเอาพลิกแพงอ่ะผมว่าเมเทลล่าแม่งก็ยังนำอยู่นะครับส่วนเลดี้เทอร่าได้แต่ความแรงแต่ความพลิกแพงเนี่ยแม่งไม่ค่อย work ยกเว้นคุณต้องแบบใช้เกาะไฟพ่นใช้โลเจนพ่นไฟมันถึงจะออก skill ทีนะครับแต่ว่าถ้าแบบดาบไฟล้วนๆกับใช้กับปืนไฟอะไรแบบนั้นเนี่ย โอ้เมเทลล่ามันพลิกแพงมากกว่าสายบุกนะสายบุกนะอืมสายบุกกับสายกันนะนะ ไม่ไม่ไม่สายบุกยังไม่เท่าสายกันสายกันเนี่ยเมเทลล่าแม่งพลิกแพงมากกว่านะครับประมาณนั้นก็ไปตีเอานะฮะ นะอันดับแรกนะครับก็คือลองดูแล้วก็มีแพ็กเกจนะครับขาย ซึ่งแพ็กเกจเนี่ยผมซื้ออันแรกอันที่อันที่สามไปแม่งซึ่งคิดผิดมากน่าจะซื้อสองอันสองอันหนึ่งนะครับ ปกติแพ็กเกจกลางเนี่ยมันจะเหี้ยมากมันจะ มันจะไม่แจกแบบนี้นะครับ จริงๆมันไม่แจกแบบนี้มันปรับนะนะแพ็กเกจกลางมันดีขึ้นเยอะนะครับลองดูแล้วกันใครสนใจก็อาจจะเลือกสองหรือว่าสามไปเลยนะครับถ้าจะเอาทางดีทางนี้นะ ตัวมันเท่อะอืม แพ็กเกจหนึ่งก็ปกตินะครับประมาณนั้นผมไม่น่าซื้อแพ็กเกจหนึ่งเลยน่าจะซื้อสองกับสามไปเลยไม่เสียตังค์ นะครับ นะนี่ก็คืออัปเดตของเลเวนนะฮะตัวตัวสหายสายเลือดใหม่นะครับแม่งเท่จัดปล่อยมังกรดำนะฮะจริงมันเป็นค้างคาวแหละ อันที่สองนะครับใครมีอุปกรณ์เยอะก็จะโชคดีนะครับตรงจุติเนี่ยมันจะมีขั้นเพิ่มขึ้นมาเป็นขั้น หนึ่งพันแปดสิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ใครเก็บบ่มผมผมเกินมานะผมเกินมาพักใหญ่แล้ว ก็ boost boost damage กายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัตรา critical บวก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนมันจะมีแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ มั้งถ้าจำไม่ผิด มันจะไม่มี หนึ่งพันแปดสิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ยมันขึ้นมาหมดเลยเนี่ย นะ boost โจมตีสายฟ้า สามสิบ นะครับอนาคตเคียวสายฟ้ามาก็จะโหดสัตว์ขึ้น boost damage ช็อคอีกนะครับรวมถึงดาบไฟด้วย boost damage เผาไหม้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage critical บวกสิบ อ่าของโลก็จะ boost โจมตีไฟ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ boost damage เผาไหม้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นดาบไฟกับตัวของ สายเลือดก็จะโหดสัตว์ขึ้นอีก เยอะเลยนะครับถ้าเก็บครบนะพวกนี้ก็ได้จากการอัพขั้นนะครับอัพขั้นอัพเลเวลนะครับถ้าใครอัพเลเวลเต็มส่วนใหญ่ก็จะเต็มอยู่แล้วก็จะเกิน นะครับประมาณนั้นนี่คืออันที่สองนะครับอันที่สามนะครับ เพิ่มความยากของอีตัวนี้มานะครับยังไม่ได้ไปตีเลย มันก็จะได้ item ไป craft ดาบไฟกับไอ้นั่นแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนะใจเย็นอย่าเพิ่งรีบไปตีนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งรีบไปตี นะครับตัวบาร์โค้ดก็จะมีตัวนี้งอกขึ้นมานะครับก็เป็นเลเวลนรกนะครับเลเวลนรกแล้วก็มี นะครับมีอุปกรณ์เอาไว้ craft ดาบไฟกับโลเจนขึ้นมานะครับ นะแล้วก็มีการจัดอันดับนะครับ อืมสิบวินะครับเดี๋ยวผมให้คนอื่นเขาเล่นไปก่อนแล้วกัน การจัดอันดับเนี่ยก็จะมีรางวัลเหมือนเดิมนะครับเหมือนรอบที่มันเป็นรอบปกตินะครับก็จะมีเนี่ยหนึ่ง สอง สามก็จะแจกนะครับตัวเจนนะครับ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้สามมาผมว่าก็เฉยๆนะไม่รู้จะเอาไปทำไมก็ได้เพชรอะไรสี่กับสิบก็ได้เพชรอะไร ก็ก็ได้เยอะอยู่นะวะก็เยอะอยู่นี่วะนะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับดังนั้นใครที่แบบเป็นสายโหดๆที่แบบมีโอกาสจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรแบบเนี้ย ก็ยังไม่ต้องรีบอัพดาบไฟจนเต็มก็ได้นะครับเผื่อคุณได้พวกนี้นะจะได้ไม่เสียใจนะครับ มันจะสุ่มนะเป็นกล่องสุ่มนะครับ เป็นกล่องสุ่ม นะครับอาจจะได้ อาจจะได้ศิลาของดาบไฟเจนหรือว่าโล่เจนก็ได้นะครับก็ หมดเขตที่สิบสี่นะครับแข่งกันได้จนถึงวันที่สิบสี่อีกสองอาทิตย์นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปโฟกัสมันก็ได้นะฮะ แล้วก็ได้ได้รางวัลวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับดังนั้นดาบไฟก็กับโล่ไฟอาจจะผมก็แช่นะผมก็จะเป็นปล่อย เอ็น ห้า อย่างเงี้ยปล่อยมันไปไปอัพอย่างอื่นก่อนนะครับจนถึงแบบยี่สิบเอ็ดเผื่อผมจะได้สักอันหนึ่งนะจะได้ไม่เสียใจทีหลังนะครับจะได้ไม่ต้องไปนั่งแลกเนาะ นะครับดังนั้นอันนี้ตัวบาร์โค้ดก็จะมีตรงนี้เข้ามานะครับระดับนรกแล้วก็มีตรงนี้ขึ้นมานะครับความนั่นของมันคือว่า มัน add ไอตัวดาบไฟกับโล่ไฟในเบียงก้าด้วยแต่ประเด็นคืออะไรรู้ปะ
이거
มันต้องอัพอีลุงเนี่ย
훌 련 손님이 오셨나?
อีกสามเลเวลเว้ยจนถึงสิบสอง คือปลดล็อกเลเวลสิบก็ได้ก็ได้สูตรโลเจนแหละครับแต่ว่า แต่ว่า แม่งกว่าจะครบสิบสองเนี่ย อ่ะ
제 얼굴을 뚫어지게 바라보시죠.
เวลา craft แต่ละอย่างเนี่ยมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ไม่เท่ากันแล้วแต่อัน แต่ล่าสุดผมเพิ่ง craft ปืนปืนสายฟ้าไปอันหนึ่ง
판도라 할머니는
ผม craft เอาไว้แลกนะเอาไว้แลก
잘 지내고 있던가요?
เอาไว้แลกที่ผมเคยลงคลิปหนึ่งไว้อะผมแลกครบทุกทุกเดือนไอ้ทุกอาทิตย์อะเนี่ยเอาปืนไฟสองอันไปแลกแต่ไม่ไม่เอาไม่เอาจากไปแลกนะเพราะปืนไฟมันใช้เจ็ด เจ็ด เจ็ดวันแต่ว่าโล่อะมันใช้เก้าวันก็เลยเอาปืนไฟมาทำก็คือสองเศษเจนของปืนปืนสายฟ้าไม่ใช่ปืนไฟเดี๋ยวปืนสายฟ้าเท่ากับหนึ่งเศษศิลาพงมหนึ่งก็คือใช้สี่ครับทุกอาทิตย์ใช้สี่นะครับก็เลย craft ไปเมื่อกี้พอ craft ไปเมื่อกี้ปุ๊บ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นเก้าสิบเอ็ดครับ
이거
ขึ้นเก้าสิบเอ็ด
손님 오셨네.
ขึ้นเก้าสิบเอ็ดดังนั้นถ้า craft พวกจักรอะไรแบบนี้นะครับอาจจะขึ้นประมาณร้อยหรือร้อยยี่สิบก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแม่งกว่าจะเต็มห้าร้อยเข้าใจปะกว่าแม่งจะได้ขึ้นเลเวลสิบก็ห่านไปอะหกรอบนะครับ
도라 할머님의 생
ดังนั้นใครจะมา craft ไอ้แบบดาบไฟเจนกับโลเจนแล้วแบบให้ได้จนถึงแบบ เอ็น สาม เอ็น ห้า เนี่ยเอาเรื่องนะถ้าไม่ได้จากการ craft เพโดล่านี่เอาเรื่องนะใช้เวลานานนะครับเป็นเดือนอ่ะผมว่าเดือนสองเดือนนะครับแต่อนาคตก็จะบินว่อนเต็มไปหมดนะครับนะดาบไฟก็โหดจริงนะโหดโหดมากนะครับโหดจริง
저는
โหดจัดอะโหดจัด
다 시 찾아올어요.
นะครับเนาะงั้นสูตรมันก็จะมาแล้วนะครับสูตรสองอันนี้ก็จะมาแล้วแต่ว่าเห็นปะโลเจนแม่งสิบอีดาบไฟแม่งสิบสอง
아,
นะครับ
제법
ดาบไฟสิบสองแล้วผมบอกเลยนะสูตรสองอันเนี้ยใช้เศษของดาบไฟปกติกับ
그쪽이 취향 이신가요?
โล่ไฟปกติแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อย่าไปอย่าไปเอาไปย่อยทิ้งหมดนะครับเหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ค้าเป็นสูตรบ้างแต่ว่านั่นแหละก็ต้องตีถึงสิบกับสิบสองนะครับเนาะ
안목이 있군요.
ประมาณนั้นของเบียงก้าของขวัญยังเต็มอยู่นะครับลดยังเพิ่มไม่ได้มากกว่านี้แต่ว่าอีลุงเคนเนี่ยต้อง craft เอาไม่แนะนำให้ซื้อไอ้พวกนี้นะไม่แนะนำเลยนะแพงชิบหายแล้วแม่งบวกสิบกับสามสิบอะมัน craft เอาเหอะจริงๆไม่แนะนำอย่างแรงเลยโคตรไม่แนะนำ
판도라 할머니 는
อย่า อย่าหาทำ
잘 지내.
ไม่ไหวไม่ควร อี เอ็กซ์ พี สิบแม่งเสียเพชรห้าร้อยสิบบ้าเปล่า <laughs> อย่าหาทำนะครับอันนี้ไม่แนะนำเด็ดขาดนะครับเปลืองเนาะนะครับนี่ก็คือกิจกรรมของอัปเดต patch ตอนนี้นะครับของของอาทิตย์นี้นะครับผมก็รอ map ใหม่มาไม่รู้จะมาป่ะตอนแรกก็นึกว่าจะมาตอนนี้นะครับเพราะว่ามันปล่อยคือที่ผมสงสัยอ่ะคือเราเราคิดว่าเดี๋ยว ที แปด มันน่าจะมาเนี่ยอาวุธสีแดงอ่ะ ที แปด อ่ะนะครับซึ่ง ที แปด เนี่ยสำคัญมากนะครับว่าว่าถ้า ที แปด มันขึ้นมาเนี่ยมันมาปุ๊บเนี่ย status ทุกคนไม่จะกระโดดขึ้นไปอีก step หนึ่งไว้โดยเฉพาะคนที่โหดๆอ่ะมันจะขึ้นไป step หนึ่งนะครับแล้วคอลเลกชันตรงนี้มันจะมาด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะคอลเลกชันตรงนี้มันจะมันจะเกินมันจะเกินจากที่มีอยู่ หนึ่งพันแปดสิบ อ่ะมันจะเกินไปอีกนิดนึงแล้วมันก็จะทำให้โหดอีกขึ้นไปอีกนิดนึงดังนั้นเอ่อ ช่วงที่ผ่านมาสองอาทิตย์อะมันถึงปล่อยกิจกรรม Hot Time อะครับให้ครับให้ตีและให้ตีเอาเงินนะ ซึ่งผมเดาว่าแม่งเดี๋ยวแม่งก็ต้องอัปเดตในใกล้ๆนี่แหละเพราะว่ามันมันให้มาตั้งสองอาทิตย์อะซึ่งมันแบบเกมนี้แม่งชอบบอกใบ้จริงๆนะ ทุกคนบอกเลยเกมนี้แม่งชอบบอกใบ้และเกมนี้แม่งทำการบ้านนะเว้ย บางทีเราจะเห็นว่ามันเนยๆแบบทำไมสองอาทิตย์ให้กูตี Hot Time เดียวผมเชื่อว่า ตอนนี้กิลมันไม่สมดุลคือบางกิลแม่งโหดเกินแล้วแบบคนอื่นแม่งไล่ตามไม่ทันแม่งเลยเปิด Hot Time มาใช่ไหมแต่ว่าคนไหนที่แม่งแบบไม่รู้จะอัพอะไรแล้วอะเออแม่งก็จะแบบขี้เกียจตีเห็นไหมแต่ผมก็ตีของผมไปนะตีไปแล้วก็แบบหาเศษเจนซื้อบ้างอะไรว่าว่ากันไปเงินแม่งเลยมีร้อยล้านเนี่ยไม่รู้จะไปอัพอะไรต่อแต่ว่าถ้า ถ้าไอ ที แปดมันมานะครับเราใช้เงินเยอะแน่นอนเพราะว่าอย่างรีเจนน่ะตอนอัพ ที เจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยแม่งใช้ แปดแสนใช่ป่ะงั้นถ้าเป็น ที แปด ขึ้นมาเนี่ยแม่งต้องมีล้านล้านห้าล้านหกถึงสองล้านแน่นอนมันจะใช้เงินเยอะมากครับ นะครับดังนั้นก็เนี่ยแหละ ก็ลองดูแล้วกันนะครับนะ ลองดูกันว่าจะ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 ยังไงนะครับแต่ว่ามันต้องมาแล้วแหละมันใกล้ๆมาแล้วแหละจริงเพราะว่ามันปล่อยแบบนั้นอะสองอาทิตย์เต็มนะครับหนึ่งไม่แมปใหม่ก็มาสองไอ ไอ ที แปดต้องมานะครับในในในเดือนเนี้ยมันต้องมาเพราะว่าเดือนเนี้ยอาวุธยังไม่มาแน่นอนอยู่แล้วอาวุธเนี่ยประมาณสามเดือนมาทีนึง นะครับสามสี่เดือนมาทีนึงเพิ่งดาบไฟมันเพิ่งมาสองเดือนนะครับนะมันอาจจะใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนถึงจะมีอาวุธใหม่มาเนาะนั้นเดือนเดือนนี้คงไม่มีอาวุธใหม่นะครับ มันจะมาได้ไงเพราะแพนโดล่ามันก็คราฟคราฟดาบไฟอยู่เนี่ย
어서 와.
<laughs> ถูกไหมมันก็ยังไม่มีหรอกนะครับก็ใช้เวลาจะทวนจะได้เก็บกันใหม่นะครับ
여기 는 내 멋대로 운 영하 는 멋 진
ถ้าถามว่าดาบไฟดีไหมนะครับบอกว่าดีนะครับดี ดีเลย ยิ่งถ้าประกอบกับมีแบบพวกอุปกรณ์อื่นๆนะนะ นะครับ อย่างเงี้ยแหวนท่าผมสี่แล้วหรือไม่ก็ห้าเนี่ยเพราะว่าดาบไฟกับโลเจนผมจะพักไว้นะครับ รอไปไปเดือนก่อน ไม่ต่างเท่าไหร่ก็ก็แรงกว่านี้อีกนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าจะไปทำพวกนี้ก่อนนะครับทำทำแหวนทำสร้อยทำอะไรแบบเนี้ยให้มันครบๆนะฮะ นะเดี๋ยวมันมีแจกเศษอีกเยอะเลยครับทุกคนก็จะได้เหมือนกันเนาะก็พยายามตีแล้วกันนะครับเนาะโหมดท้าทายหมดเลยพยายามตีนะครับ ผมลงคลิปไปแล้วนะตอนนี้ผมแบบขึ้นสองแบบมาติดกันสองอาทิตย์แล้วเนี่ย นี่ก็สองนี่ก็สองนะครับทุกคนผมบอกเลยนะอีท้าทายนะมันเล่นรอบเดียวไม่ได้มันต้องเล่นหลายรอบนะครับแล้วบางคนเนี่ยมันจะไปตันที่ห้าหมื่นทุกคนดูนะดูดูดูแบบตรงเนี้ย เอาไอ้เหี้ย ชิบหายไม่เหลือแต่กูเนี่ย ออกมาแล้ว เนี่ยโทษส่วนใหญ่มันจะไปตันห้าหมื่นนะครับ มันไปตันห้าหมื่น เพราะคุณไม่ผ่านด่านแปดอีแมงป่องแต่ถ้าผ่านแล้วแต้มมันจะไหลครับดังนั้นน่ะคนที่แบบได้ห้าหมื่นกว่าเนี่ย ตีให้มันผ่านด่านแปดให้ได้ เล่นหลายๆรอบผมเล่นแบบเป็นสิบรอบเลยตีให้ผ่านด่านแปดให้ได้แล้วมันจะแบบมันจะได้รางวัลดีกว่านี้ครับ เพราะว่าถ้าคุณได้แบบ ได้ได้อย่างเงี้ยได้สามกับสี่ถึงสิบอะไรแบบเนี้ยนะครับ มันได้กล่องนี้เพิ่มมาอีกนึงแบบเราบางคนเปิดอะอย่างเพื่อนในกิววันนี้เปิดอะครับเปิดกี่กล่องหรือว่าสี่กล่องแม่งได้แบบเศษเจนมาสามอะได้เศษแรมาหนึ่งอะ แล้วแล้วแล้วช่วงที่ผ่านมาผมก็ได้แบบนั้นนะ ของอาทิตย์ที่แล้วอะพฤหัสที่แล้วอะผมเปิดสี่กล่องหรือหกกล่องวะหกกล่องมั้งได้เศษเจนมาสามเว้ยจริงๆแต่ผมไม่อยากลงเดี๋ยวกลัวคนอื่นแบบเดี๋ยวดราม่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าปกติเวลาเปิดจริงก็ไม่ได้แบบนั้นนะปกติก็สิบกล่องแม่งก็ศิลาหายากสิบกล่องอะไรเงี้ยเออแต่แต่มันก็ช่วยเราได้ครับงั้นพยายามตีนะครับได้เพชรได้เพชรด้วยพยายามแบบเก็บเก็บกิจกรรมให้หมดอย่าแบบ เดี๋ยวมันจะเก่งง่ายขึ้นนะครับอีควินัสก็พยายามไปตีนะครับ แต่อีควินัสเดือนอาทิตย์ที่แล้วผมแบบผมขี้เกียจผมสู้ไม่ไหวผมสู้ไม่ไหวแม่งเจอแบบ อุปกรณ์เจอ status ที่ผมไม่ค่อยตรงกับผมเท่าไหร่ผมก็เลยยอมแพ้ ก็เลยเอาห้าไม่ไม่เอาหนึ่งถึงสามนี้นะครับ แต่ถ้ามีบีดมาอาทิตย์นี้เจอกันรู้เรื่อง นะครับ พยายามจะทำจักรให้หกอยู่นะครับทำจักรให้หกอยู่แต่ว่า ก็ตัดใจไม่ได้เพราะว่าต้องทำ craft เศษปืนมา craft เป็นเศษเจนมาทำเป็นแรกเป็นเศษเจนก็เลยอีจักรก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ แต่แม่งเปิดได้บ่อยๆไงนะครับแล้วก็ผมผมฝากอย่างหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้ว การแลกเศษพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะหายากนะคุณเชื่อผมผมไม่ต้องไปแลกเยอะไม่ต้องรีบเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อไหร่ที่อุปกรณ์แม่งเต็มนะแม่งชอบมา ล่าสุดผมแบบเอาศิลาหายากไปแลกอีนี่มาการเดียนโกคูลุงให้มันเต็มหกใช่ป่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ความจังไรบังเกิด วันนี้แม่งออกมาสามจ้ะ ไอ้ Guardian Belt ก็เหมือนกัน Guardian Belt ผมก็ไปแลกแล้วก็เอาเศษแลกจนหกแบบเสียเพชรไปเยอะมากนี่ดูเลยแม่งมาอีกห้า อะไรอีกอีปืนนี่ก็เต็มแล้ว ไอ้นั่นอีก ไอ้สร้อยหนอนอะ ก็ไม่น่ารีบเลยสร้อยหนอนอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ อ๋อชิบหายแล้วเวรกรรม อ๋อนี่สร้อยหนอนเนี้ยแม่งค้างสี่ดังนั้นแบบไอ้พวกแรกผมพูดเลยนะ ถ้าไม่รีบจริงอะซึ่งมันไม่ควรรีบครับไม่รู้จะรีบทำไม ไม่ผมว่าแม่งไม่คุ้มจริงๆนะแม่งแพงได้สามร้อยอะแล้วมันแบบมันไม่ได้เปลี่ยน คือเดี๋ยวมันก็ได้อะนะครับเดี๋ยวมันก็ได้แล้วแบบการแลกแบบเนี้ยแม่งต้องแลก แลกหนึ่งได้หนึ่ง แล้วไปใช้สี่ก้อนแม่งถึงจะขึ้นมันถึงจะนับเป็นแบบเศษของอุปกรณ์นั้นหนึ่ง ซึ่งเจนน่ะมันใช้แค่แบบสองเข้าใจปะ ถึงจะเรียกว่าถึงจะนับเป็นแบบว่าเศษของอุปกรณ์นั้นหนึ่งนะครับแล้วมันแลกหกร้อยอ่ะนั้นอันนี้จริงๆอ่ะแม่งกว่าจะได้แบบกว่าจะได้หนึ่งหนึ่งเศษของอุปกรณ์นั้นนะแม่งใช้เพชรพันสอง แต่นี่แม่งใช้แบบ แม่งก็ใช้พันสองเหมือนกันอะแต่ว่า stat แม่งคนละเรื่องนะนั้นอันเนี้ยผมว่าแม่งแบบ เชื่อผมอย่าหาทำไม่ต้องไปแลกแม่งหรอกเดี๋ยวแม่งก็ได้จริงๆไม่ต้องรีบแล้วกิจกรรม craft มาอย่างนี้นะคุณจะเต็มเร็วมากถ้าแบบคุณดองแร่ไว้อะอย่างผมแม่งแบบดูดิแม่งหกหกห้าห้าเกือบหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะแลกทำไมเดี๋ยวก็เต็ม นะครับยกเว้นบางอันจะต้องแบบอยากจะใช้จริงๆจัดๆแต่ก็แบบเหรอวะขนาดนั้นเหรอวะ ก็ไม่เห็นจะต้องขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยนะครับก็ช่างมันห้าเดี๋ยวแม่งก็หก เนี่ยสร้อยไฟเนี่ย บางทีก็คันมืออยากจะอัพให้มันเต็มหกแต่แบบเนี่ยมันก็สามแล้วอะ แล้วเวลาอัพเต็มนะเดี๋ยวแม่งจะมานะครับเนาะบ่นแค่นี้ละพอแล้วนะครับเนาะก็ไปลองดูกันนะครับก็จบแค่นี้แล้วกันสำหรับการอัปเดตนะครับสำหรับวันนี้นะฮะแล้วก็ทีมไอเวยังรับคนอยู่มั้ยครับน่าจะรับแหละน่าจะขาดคนอยู่มั้งนะครับก็สมัครกันมาได้นะครับเนาะขอให้ทุกคนโชคดีกันครับรอบนี้ครับผมสวัสดี